สวัสดีค่ะช่วงนี้นะคะดาวก็รื้อแปลงบัวดินค่ะเพื่อที่จะเอาหัวเนี่ยไปขายแล้วก็หัวเล็กๆเนี่ยดาวก็จะขยายต่อไปนะคะช่วงนี้ดาวก็เลยจะมีใบบัวดินเยอะแบบนี้เลยค่ะนี่เป็นหัวบัวดินที่ดาวตัดขายนะเป็นไซส์ออกดอกค่ะในส่วนที่เป็นใบกับรากที่เราตัดออกมาแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งทิ้งค่ะส่วนนี้เราสามารถที่จะเอาไปทำปุ๋ยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นใบบัวดินแบบนี้หรือเศษหญ้าเศษเปลือกผักผลไม้ก็สามารถเอามาใช้ได้หมดเลยนะคะวันนี้ดาวก็เอาเศษใบบัวดินแบบนี้เนี่ยไปทำปุ๋ยกันเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะทำง่ายแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้ใบบัวดินมาแบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาหากระมังสำหรับใส่ค่ะอันนี้ เป็นดอกนะคะที่เราตัดไปเนี่ยเป็นไซส์ออกดอกอันนี้ก็มีดอกที่เราตัดออกมาด้วยค่ะกำลังบานเลยนะวันนี้สวยมากๆเลยค่ะนี่ อันนี้คิงเลสซัมนะคะหลังจากที่เราได้ใบไม้สดมาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเตรียมเป็นใบไม้แห้งค่ะท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นใบอะไรก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้เป็นใบก้ามปูอย่างดาวก็ได้ใบอะไรก็ได้เราใช้ใบไม้สดหรือว่า หญ้าสด1ส่วนนะคะแล้วก็ใช้ใบไม้แห้งอีก1ส่วนค่ะเวลาเราหมักรวมกันแล้วเนี่ยปุ๋ยที่ได้เนี่ยจะได้ไม่แฉะจนเกินไปนะคะเราจะผสมส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากันค่ะก็คืออย่างละ1ส่วนเท่าๆกันเลยนะคะรู้สึกว่ากระมังที่เราใส่มันจะเล็กลงไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนกระมังก่อนค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนกระมังแล้วนะคะเราก็จะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยหลังจากที่คลุกเคล้าแล้วทีนี้เราก็หากระสอบค่ะสำหรับกระสอบท่านผู้ชมไปหากระสอบที่มีรูสามารถระบายน้ำได้แบบนี้นะคะอย่าไปเอากระสอบที่แบบว่ากระสอบข้าวสารที่ขังน้ำได้อย่างนั้นไม่เอานะเอาที่แบบว่าน้ำสามารถไหลออกได้ค่ะเราก็จะใส่เป็นชั้นๆไปเลยนะคะก็
เอาเศษใบไม้ที่เราผสมไว้แล้วนะคะใส่ลงไปเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะใส่ไปหนาประมาณนึงนะคะแบบนี้ ชั้นต่อไปนะคะเราก็จะใช้เป็นขี้วัวค่ะเอามาโปะด้านบนแบบนี้นะคะ สำหรับความหนานะคะก็เอาเป็นว่าใส่ปุ๋ยใบไม้ของเราเนี่ยประมาณ1คืบค่ะเสร็จแล้วก็เอาขี้วัวโปะด้านบนนะคะ ประมาณสัก1กระมังก็พอค่ะอันนี้เราก็จะขยุมเลยนะเอาใส่ลงไปเลยค่ะแบบนี้วิธีนี้เนี่ยเราจะได้ปุ๋ยที่ไม่แฉะจนเกินไปนะคะถ้าเราใช้เป็นแต่ใบไม้สดอย่างเดียวอาจจะมีความแฉะความชื้นมากเกินไปแต่วิธีนี้เราใช้ใบไม้แห้งเข้าไปช่วยค่ะจะทำให้ปุ๋ยของเราเนี่ยมีความร่วนซุยดีขึ้นนะคะและวิธีการเนี่ยก็ง่ายมากๆการเก็บก็เอาไปวางไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้ค่ะเพราะเราใส่ในกระสอบแบบนี้นะคะไม่ต้องหาที่ใหญ่ๆเราก็สามารถทำได้ค่ะแต่ถ้าใครมีแปลงหรือมีถังมีลังใหญ่ๆนะคะมีรองก็สามารถที่จะทำในรองในกระมังในถังของเราได้เลยค่ะ และวิธีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับพวกเศษผักเศษผลไม้ต่างๆได้หมดเลยนะคะ
ที่เราทำมานี้ก็ได้ประมาณนะ 4-5 ชั้นค่ะ หลังจากที่เราใส่จนเต็มเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ชั้นบนเนี่ยอย่าลืมนะว่าต้องเป็นขี้วัวเสมอค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้น้ำนะผสมด้วยจุลินทรีย์ EM นะคะ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีจุลินทรีย์อื่นๆ ก็สามารถเอามาใช้แทนได้ค่ะ อย่างเช่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์จาวปลวกก็สามารถเอามาใช้ได้หมดเลยค่ะ อันนี้เราก็จะใช้น้ำนะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ลิตร เราก็ใส่ไปเลยประมาณสัก 30-50 ซีซีได้เลยค่ะ อันนี้เราก็กะเอานะ เสร็จแล้วเราก็จะคนๆๆให้เข้ากันก่อนนะ แล้วก็เอามารดให้ชุ่มๆเลยค่ะ ที่เราทำนะคะก็แค่ 4 ชั้นเอง เวลารดน้ำก็ถึงข้างล่างแน่นอน แต่ถ้าใครทำแล้วชั้นเยอะๆก็ อาจจะรดน้ำทีละชั้นก็ได้นะคะ หลังจากที่รดน้ำจนชุ่มนะคะ เราก็จะปิดปาก แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาที่วางที่ร่มๆได้แล้ว แค่นี้เราก็มีปุ๋ยหมักพืชสดเอาไว้ใช้นะคะสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยนะคะ เราก็ทำปุ๋ยหมักเอาไว้ใช้เองแบบนี้นะคะ หลังจากทำเสร็จนะคะ เราก็หาที่วางค่ะ ก็หาที่ร่มๆนะคะ พอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราก็เปิดขึ้นมานะคะ แกะปากถุงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำจุลินทรีย์ค่ะ ผสมรดนะ อีกสักอาทิตย์ละครั้งค่ะ เผื่อมันแห้งนะคะ แค่นี้เอง ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นปุ๋ยเหมือนกัน อันนี้เป็น ใบไม้แห้งค่ะที่เราทำค่ะ เราเคยทำคลิปไปนะคะ ก็ตามไปดูกันได้ อันนี้ก็เป็นใบไม้สดนะ เราจะได้มีคลังปุ๋ยของเราไว้ใช้เองไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีแพงๆค่ะ ช่วงนี้ก็ปุ๋ยแพงมากๆเลยนะคะ อันนี้เราปลูกต้นไม้เราก็ใช้เองทำเองอาจจะเป็นพวกใบไม้ที่เราตัดแต่งกิ่งก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ